วิธีเปลี่ยนก็คือถอด น็อตออกทั้งหมด4ตัวนะคะ ที่ฐานใต้ล่าง แล้วก็ฐานดำครอบ
มาใส่เหมือนเดิม
แล้วก็ใส่เหมือนเดิมค่ะ
เดี๋ยวอะไรนะครับผมเรียนรูแรกก่อน
มันง่าย
อันนี้รูแรก นั่นแหละ
เดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมัน
ได้ครับ
ผมมากองไว้
เอาของผมเลยแล้วเนาะ
เอาเข้าไปได้4ตัวแล้วเอาแน่นทีเดียว
แล้วก็น็อตขันกลับใส่เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยค่ะ